สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม ROX หรือ Ragnarok X Next Generation นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เจ็ด วิธีการเอาชีวิตรอดของสายฟรีกันนะครับ โดยรวมผมจะพูดถึงกิจกรรมของ Carnival เป็นซะส่วนใหญ่ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนทราบแล้วก็สามารถเลื่อนผ่านกันไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ทราบมาฟังทางนี้นะครับ เจ็ด วิธีมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลย ข้อ หนึ่ง ครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ quest board รายวันครับ ตรงนี้เพื่อนๆ ห้ามลืมทำเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะเพื่อนๆจะพลาด Odin Blessing ไปนะครับ และก็อย่าลืมยืนตรงเมืองพอนเทล่าเพื่อเก็บ Odin Blessing กันด้วยนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ และเพื่อนๆคงสงสัยว่า Odin Blessing นี้คืออะไร มาติดตามข้อ สอง ครับ มาถึงข้อ สอง ครับ ให้เพื่อนๆนำ Odin Blessing นะครับ ไปใช้ตี monster ครับ เพราะมันจะได้ค่า Zeny ที่คูณ ห้า ค่า อี เอ็กซ์ พี คูณ ห้า และอัตราการ drop ที่คูณ ห้า เหมือนกันครับ ซึ่งมันจะมีโอกาส drop การ์ดได้มากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอา Odin Blessing เนี่ยไปตี monster ที่ drop การ์ดแพงๆ เพื่อนๆก็จะสามารถเอาไปขายได้ พอเราขายได้เราได้เงิน เราเอาเงินตรงนั้นนะครับมาทำของ โอเคไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นทางลัดของสายฟรีมากๆเลยนะครับเพื่อน แต่ข้อนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันกันแล้วนะครับ มาถึงข้อ สาม ครับ พอเราได้ Odin Blessing มาใช่ไหม พอเราตี monster เราก็จะได้ค่า stamina มาครับ แล้วค่า stamina นี้ก็สามารถเอาไปตกปลาก็ได้ ขุดแร่ก็ได้ หรือเก็บดอกไม้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไป craft ของ หรือว่าอัปเกรดอาวุธ หรือเอาไป refine ตีบวกอาวุธก็ได้นะครับ และเพื่อนๆที่เล่นสายฟรีก็อย่าลืมเอาส่วนที่เราตกปลาขุดแร่เก็บดอกไม้เนี่ยเอาไปขายบ้าง เพื่อเราจะสะสมเงินไปซื้อหนวดแมลงสาบเพื่อ craft ของสีฟ้ากันนะครับ หรือว่าใครจะไม่ทำของสีฟ้าก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆตีบวกของสีขาวอัปเกรดของสีขาวไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ข้อที่ สี่ ครับ การเล่นมินิเกมงัดข้อครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ Odin Blessing มา สอง ขวด ขวดละ หกสิบ สอง ขวดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็เก็บตรงนี้ทุกวัน สามสิบ วันเราก็จะได้ Odin Blessing ถึง สามพันหกร้อย กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ อย่าคิดว่ามันเล็กน้อยครับ ว่าไม่ทำก็ได้ ถ้าเราเก็บหลายๆวัน มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นครับ เราเอา สามพันหกร้อย เอามาหาร ยี่สิบ ค่าเก็บดอกไม้นะครับ ได้ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอกกันเลยนะเพื่อนๆ แล้วดอกหนึ่งมันสมมุติว่าตกที่ หนึ่งพัน เพชรชมพู เพื่อนๆก็จะได้เพชรถึง หนึ่งแสนแปดพัน เพชรกันเลยทีเดียวเชียวนะเออ ข้อ ห้า ครับ การลง dungeon การลง dungeon เนี่ยเราก็จะลงได้ สาม ครั้งต่อวันนะครับ อันนี้จำเป็นต้องลงเลยนะครับ เพราะมันคือขุมสมบัติอ่าของของสายฟรีเลยก็ได้ครับ เพราะช่วงแรกเพื่อนๆก็จะต้องหาเงินจากไอตัว dungeon นี้แหละครับ เพื่อเอาของมาขาย และที่สำคัญใน dungeon แมลงทองนะครับ มันก็จะ drop หนวดแมลงสาบเพื่อเอามา craft ของฟ้ากันได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเก็บในดันอย่างเดียวมันก็นานเนาะ ก็อาจจะต้องซื้อกันบ้าง แล้วการลง dungeon เนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันจะได้แค่หนวดแมงสาบนะครับ มันยังได้อุปกรณ์สีขาวให้เพื่อนๆเอามาใส่เอามา craft หรือเอามาขายอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากขายเพื่อนๆเอาไปย่อยครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญสีชมพูนะครับ เอาไปสุ่มกาชาครับ เพื่อได้อุปกรณ์สีฟ้า หรือว่าเครื่องประดับอย่างนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากขาย มาถึงข้อ หก ครับ ซี โอ ซี Mission ครับ quest ที่เราต้องทำเลยนะครับ มันคือ quest ที่เราต้องซื้อของจาก เอ็น พี ซี หลาย ๆ ตัวในเมือง แล้วนำมาส่งให้ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี ตัวนี้ครับ มี quest ให้เลือกอยู่ สาม quest ด้วยกันนะครับ แต่ละ quest ก็จะได้ของรางวัลแตกต่างกันไป เช่น quest แรกก็จะได้เหรียญชมพูครับ เหรียญชมพูเนี่ยเราก็เอามาสุ่มเครื่องประดับ สุ่มหมวก สุ่มปาก สุ่มหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ ส่วน quest ที่สองครับ ก็จะได้เหรียญสีม่วง เหรียญสีม่วงเนี้ยเราก็จะเอามาแลกพวกชุด พวกอุปกรณ์สวมใส่อย่างเงี้ยครับ แล้วสุดท้ายครับ เหรียญสีฟ้า อันเนี้ยดีมากๆครับ คือเราสามารถเอามาสุ่มการ์ดก็ได้ คือไม่ต้องเสียเวลาหาเลยครับ และไม่ต้องเติมเงินด้วยแม้แต่บาทเดียวครับ เอาใจสายฟรีกันไปเต็มๆเลยครับ มีข้อแม้นะครับ ของที่เราสุ่มมาได้นะครับ ไม่สามารถซื้อขายได้ในตลาดกลางนะครับ คือสุ่มมาใช้แค่นั้นเองครับ มาถึงข้อสุดท้ายครับ คือการแข่งตกปลาครับ ภารกิจมันจะเด้งมาตอนตีห้าของทุกวันนะครับ แต่ไม่รู้ถ้าเซิร์ฟไทยมันจะมาเด้งตอนเวลาเท่าไหร่นะครับ quest เนี้ยคือเราต้องไปหา เอ็น พี ซี ตกปลาเนี่ยครับ แล้วก็มอบปลาจำนวน สิบ ตัวให้มัน มันก็จะให้เหยื่อล่อพิเศษของเรามานะครับ แล้วทีเนี้ยเราเอาเหยื่อล่อเนี้ยไปตกปลาที่เมืองอีซุสครับ แล้วตกให้จนกว่าเราจะติดอันดับครับ คือเรามีโอกาสแค่ เก้า ครั้ง สิบ ครั้งนั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ติดอันดับครั้งสุดท้ายมันก็จะเอาปลาตัวนั้นให้เราอัตโนมัติครับ แต่ถ้าสมมุติถ้าเราได้ติดอันดับนะครับ หนึ่งถึงห้าสิบ เราก็จะได้เหรียญทองรูปปลาเนี่ยครับ เราก็จะเอามาแลกหมวกแล้วก็แลกเครื่องประดับกันได้ครับ หรือว่าเราจะเอามาขายก็ได้อีกด้วยนะครับ ก็จะเป็นรายได้หนึ่งของสายฟรีกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ สรุปโดยรวมกิจกรรมพวกนี้มันก็อยู่ใน Carnival นะครับ แล้ววันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ก็จะ Open Beta อย่างเป็นทางการ ก็รอเล่นกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ และสุดท้ายนี้ถ้าผมตกหล่นตรงไหน อีกก็สามารถแนะนำมาทางใต้ล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีครับ